ก๋วยเตี๋ยวเรือไกด์ย่านฝั่งธน
ไปกันเลย
ไปกันเลย ที่แรกก็คือทีเด็ดก๋วยเตี๋ยวเรืออยุธยาครับผมตรงนี้เรียกว่าอะไรครับที่รัก
แถวเจริญนครนะคะ
แถวเจริญนครครับผมก็เป็นร้านก๋วยเตี๋ยวร้านหนึ่งที่เราเคยเหมือนเสิร์ชมาเนาะแล้วก็
ใช่แล้วก็มีทำได้เพียงสั่ง Delivery เพราะว่าคนเยอะมาก
ใช่เขาบอกเลยนะว่าคนเยอะมากๆนะครับผมแล้วก็ผมมาได้ลองโทรสั่งมากินแล้วอร่อยแต่การทานก๋วยเตี๋ยวที่บ้านนั้นก็ไม่อร่อยเท่าทานที่ร้านวันนี้เราเลยมาลองกันเลย
ใช่นี่จะเป็นครั้งแรกที่ได้กินที่ร้าน
อ่าวันนี้สั่งอะไรกันมาบ้างคะ
ของเขาเป็นเล็กตกเนื้อ
เล็กตกเนื้อของเขาเป็นนี่บะหมี่บะหมี่เนื้อเหมือนกันแต่ว่าบะหมี่เนี่ยจะเป็นชามใหญ่นะฮะลองเทียบไซส์ดู
ใช่
นะครับชามใหญ่ชามเล็กจะประมาณนี้เดี๋ยวฉันจะพยายาม
ใช่
ฉันจะพยายามดู เดี๋ยวให้น้องอินเสิร์ตดีกว่า
เดี๋ยวถ้าเทหกหมดอย่างนี้ก็คือไม่ต้องกินเลย
เดี๋ยวเขาไม่เห็นก็คือที่นี่ชามเล็กจะยี่สิบห้าบาทชามใหญ่สามสิบห้านะครับก็แล้วแต่เลยนะครับว่าจะเลือกแบบไหนบางคนแบบชอบ feel แบบสองชามโปะเนาะ
อ่า
เออก็ลองดูและที่นี่นะมีคำเตือนบอกว่า
ถ้าไม่ทานเผ็ดก็เขียนด้วยเพราะพริกเผ็ดมาก
อ่าก๋วยเตี๋ยวร้านเราปรุงใหม่ทุกชามนะครับตามสูตรของเขาถ้าไม่ชอบอะไรก็ลองบอกเขาดูนะ
ตอนนี้เราชิมกันก่อนดีกว่าไม่ไหวแล้วอย่าเพิ่งพูดเยอะเลย
ร้านแรกก็เงี้ยแหละหิวเป็นไงบ้างคะ
อืม
อืม
สำหรับคำแรกพริกเขาเผ็ดจริงๆนะทุกคน
พริกเผ็ดที่นี่เผ็ดนะครับเผ็ดเลยนะครับอ่ะลองบะหมี่ไหม
อืม ชิมก่อนเลยค่ะเนี่ยจะกระเด็นเพราะอย่างเงี้ยน่ะ
ที่นี่น้ำแบบไม่ได้น้ำไม่เยอะมากนะตายแบบขลุกขลิกเล็กน้อย อืม เนื้อความสุกกำลังดีไม่สุกจนแข็งยังได้เคี้ยวอยู่นะฮะน้ำซุปอร่อยรสชาติเผ็ดน้ำซุปค่อนข้างข้นเนาะ
ข้นมากเขาให้มาน้อยมากจริงอาจจะต้องขอเพิ่มไหมอ่ะ
ผมก็ต้องบอกอย่างนี้ว่าก๋วยเตี๋ยวเรือเนี่ยก็จะมีหลายแบบ
อืม
บางคนจะชอบแบบเป็นน้ำๆใสๆหน่อยดูซดง่ายๆแต่ที่นี่เป็นแนวข้นๆเรียกว่าสายข้นแล้วกันเนาะคำแรกถือว่าผ่านไหมคะ
ผ่านค่ะแบบไม่ต้องปรุงเพิ่มเลย
อืมเนาะเผ็ดจริงๆนะอืมเพราะว่าผมกับพี่จอยเนี่ยก็เป็นคนที่ชอบทานเผ็ดอยู่แล้วนะครับถ้าพวกเราบอกว่าเผ็ดเผ็ดจริงๆนะ <laughs> แต่อยู่ในเผ็ดระดับที่คนกินเผ็ดแล้วก็อร่อย
ใช่ค่ะ
ที่รักเขาว่าเส้นบะหมี่ที่รักที่เนี่ยน่าจะชอบ
ลวกมาสุกมากไหมคะแบบว่านิ่มเละแข็งเป็นยังไงบ้าง
นุ่มๆไม่แข็งลองดูค่ะให้พี่จอยช่วยกินเว้ยเราจะได้กินได้อีกชามสองชามเยอะ
อืม
ๆชอบเส้นบะหมี่แบบนี้ไหม
ชอบขนาดเส้นบะหมี่แบบนี้ค่ะแต่ว่าความสุกจะชอบให้มันแข็งๆกว่านี้หน่อย
อ่า ให้มันเอลเดนเต้หน่อยเนอะกรึบๆแต่นี้จะนุ่มๆ
นี่ดูซิว่ามีอะไรมา
ที่นี่มีลูกชิ้นปิ้งด้วย
อืม
แต่ว่าก็ได้จะมีทั้งหมูแล้วก็ทั้งเนื้อแล้วก็เอาไว้แบบทานเล่นๆได้เนาะดูเขาราดน้ำจิ้มมาดิ
อืม
เยิ้มเลยอ่ะ ชอบนะ
เป็นไงคะกินทีสองลูกเหรอ
อืม อืมใช้ได้ครับสั่งมาไม่ผิดหวังตามมาตรฐานลูกชิ้นเลยแต่การมาทานก๋วยเตี๋ยวเรือนะครับอีกอย่างที่ต้องเช็คก็คือกากหมูขออนุญาตชิมนะครับเพราะว่ากากหมูบางที่ปรุงรสบางที่ไม่ปรุงรสนะฮะน่าจะมีการปรุงเล็กน้อยจากการคาดเดา อืมกรอบ
กรอบนอกฉ่ำในไหม
ฉ่ำในใช่ฉ่ำในเป็นกากหมูที่มีการปรุงรสไม่ไม่เยอะมากเรียกว่าอาจจะแทบไม่มีเลยก็ได้นะครับอาจจะไม่ได้มีรสเค็มเป็นพิเศษอะไรผมว่ามันอาจจะเหมาะกับการทานก๋วยเตี๋ยวแล้วนะครับเขาคงคิดมาแล้วว่ากินกับก๋วยเตี๋ยวด้วยกันเนี่ยน่าจะอร่อยพอดี
เฮ้ยเราสั่งไปแต่ก๋วยเตี๋ยวเนื้อนี่นะเราลองก๋วยเตี๋ยวหมูบ้างไหมอะ เสียสละแล้วกันเมื่อกี้พี่แนทกินชามใหญ่งั้นต้องต่อชามเล็กอีกชามแล้วล่ะ
ก็ได้สายก๋วยเตี๋ยวเนื้อนะครับจะแนะนำว่าที่นี่มีเนื้อหมกด้วยเนื้อหมกก็คือแบบเป็นเนื้อแบบที่มันจะไม่ค่อยสุกมาก
อืม
คิดว่าถ้าตามทฤษฎีแล้วจะต้องนุ่มมากๆราคามาแล้วค่ะ
โอ้
ก๋วยเตี๋ยวเนื้อหมกนะครับกับนั่นเตี๋ยวเนื้อหมูผมขออนุญาต หยิบมาหน่อยเนื้อหมกนะครับเตี๋ยวเนื้อหมกอันนี้มาเป็นชามใหญ่เลยครับสังเกตจากเนื้อนะครับดูได้ว่าจะค่อนข้างแดงอยู่นะฮะยังแดงๆอยู่ช่วงนี้ครับพอดีผมก็ชอบกินพวกแบบเนื้อดิบอยู่บ้างไปลองชิมอยู่บ้างก็เลยว่าเอออยากจะลองว่าถ้าเป็นเนื้อหมกของก๋วยเตี๋ยวเรือจะเป็นยังไงนะอ่าเพราะนี่ก๋วยเตี๋ยวก๋วยเตี๋ยวหมูอ่าเดี๋ยวไซส์ประมาณนี้ชิมแล้วนะครับ
ชมพูมากเลยอ่ะ
ชมพูเลยเนี่ยชมพูเลย ไอแทนก๋วยเตี๋ยวเนื้อหมกต้องลองไม่รู้จะกินร้านไหนมากินร้านนี้ได้ร้านนี้มีคือถ้าใครทานเป็นเป็นคนที่ทานเนื้อแบบเนื้อดิบอยู่แล้วซอยจุลาบดิบอะไรเงี้ยจะรู้ว่าถ้าเกิดมันยังไม่สุกมากเนี่ยเนื้อมันจะดิบเฮ้ย
เออ
ถ้าเนื้อมันดิบเนี่ยมันจะนุ่มมากไอ้กูจะพูดอะไรนะ เธอช่วยเตือนฉันหน่อยสิ โอเคคือถ้าเนื้อมันดิบอ่ะมันจะค่อนข้างนุ่มมาก
คนดูเขาอยากเห็นอะไรแบบนี้แหละ
ด้วยความที่ แล้วจริงๆฉันก็ไม่ไม่ได้พูดผิดอะไรนะแต่แค่จะพูดทำไมวะอ่าก็คือพอมันเป็นเนื้ออย่างเงี้ยครับก็เลยทำให้มันนุ่มมากๆกว่าเดิมอีกฮะ เนื้อหมกเนื้อหมก ต่อไปจะสั่งเนื้อหมกที่นี่แต่ด้วยความที่ว่าร้านนี้ครับน้ำซุปไม่ได้แบบเยอะมากพอมันมาอยู่ในชามอ่ะมันก็จะได้ความสุกเพิ่มขึ้นมาประมาณหนึ่งซึ่งไม่ได้แบบเพิ่มมาจนจนสุกอ่ะเนอะเพราะว่าถ้าน้ำมันเยอะมากบางทีแบบเนื้อลงมาแช่สักพักก็เริ่มสุกเกินไปละ
อ่าใช่
อืมประมาณนั้นชอบว่ะเอาหน้าต้องสั่งอีกแล้วเส้นเล็กก็อร่อยนะเหนียวนุ่ม อืมใครเคยมากินร้านนี้คอมเมนต์มาหน่อยดิจะได้รู้แบบเออมันอร่อยจริงเพราะตอนกลางวันคนเยอะมากเนาะ
ใช่ค่ะ เขายังมีพริกให้เติมอีกนะ
ดูพริกเขานะฮะดูพริกเขานะครับพริกเขาจะแบบเข้มข้นอ่ะอร่อยอ่ะพริกอย่างนี้เขาเรียกอะไรนะทีรัก
เหมือนเขาคั่วเองนะคะ
เผ็ดสะใจแน่นอนร้านนี้นะครับถ้าคุณแบบรู้สึกว่าอ่ามันเผ็ดไม่พอนะครับซึ่งจริงๆผมว่าเผ็ดแล้วอย่าท้าทายเลยที่นี่อร่อยแบบไม่ต้องปรุงอืมคือทีมงานนะครับแอบมาทานก่อนแล้วตอนแรกไม่รู้ว่ามีเนื้อหมกทีมงานบอกพี่ต้องลองโอ้โห
นี่เป็นหมู
นี่ก็มีเครื่องในด้วยนี่
ตับเหรอคะ
นี่มีตับตับหมู
เนื้อหมู อืมอืมหมูก็นุ่ม
ตับหมูสุกไปครับแต่เหมาะกับคนที่ต้องการความสุกนะฮะซึ่งผมเป็นคนชอบฝังดิบอยู่แล้วงั้นอาจจะไม่ได้โดนมากแต่สำหรับคนที่ชอบสุกสุกครับ
อ่ะเมื่อกี้เราลองเนื้อหมกไปแล้วเราขอหมูหมกมั่ง
ไม่เอาหมูหมกทานไม่ได้นะ
หูดับเลย
จริงๆบางทีอยู่กับเมียแล้วหูดับบ้างก็ดีเหมือนกันนะ ของมาแล้วก็มีหมูสเต๊ะด้วยนะฮะ
นี่ไงถ้าเผ็ดเรามีของแก้เผ็ด
หมูสเต๊ะ อืมอืมนุ่มอร่อยย่างกำลังดีไม่เลวนะไม่เลวนะ
หอมเลยเหรอ
อืม
นุ่มมาก แล้วเข้ามาใกล้จิ
กำลังจะหลุดออกนี่ไง
น้ำจิ้มเขาก็มีความเบาๆนะเพราะน้ำจิ้มหมูสะเต๊ะบางที่จะเผ็ด
นี่ดูแบบละเอียดกว่าเนอะบางที่ก็จะเน้นมีแบบมีถั่วให้เคี้ยวกรุบๆนิดหน่อยอะไรเงี้ยใช่ไหม
แล้วก็จะเผ็ดกว่านี้
น่าเจ๋งนะร้านนี้จริงก็ไม่ได้ไกลบ้านเรามากนะ
ไม่ไกลเลย
แต่อาจจะหาที่จอดรถยากนิดนึงนะครับต้องมาวัดดวงกันว่าคุณต้องจอดไปถึงไหนเพราะว่ามันต้องจอดข้างทางเนาะเนื้อหมก
อร่อยอ่ะ
ถ้ามาปกติอย่างเงี้ยผมคงจะคงจะสั่งแบบเนื้อหมกสองชามอะแล้วจบเลยมาก๋วยเตี๋ยวเรือก็ต้องขนมถ้วยครับที่เนี่ยเขาแนะนำบอกว่าคุณต้องลองขนมถ้วยเขานะเออนี่ สีสันสวยงาม อืม
แก้เผ็ดได้ดี
ใช่ หวานอร่อยมาก
<laughs>
เป็นหวานแบบหวานอร่อยอะแล้วเราเป็นคนชอบกินขนมถ้วยอยู่แล้วนะไอตัวแป้งข้างล่างอะไม่ได้เยอะมาก
ข้างล่างเป็นใบเตยอย่างเงี้ยนะ
เออไม่ได้เยอะมากปกติบางที่ก็จะเยอะบางที่ก็จะน้อยเพราะว่าอันนี้กำลังดีขนมถ้วยนะครับคู่ละสิบบาทโอเคนะ อืม ที่นี่เด็ดว่ะสมชื่อร้านเลยที่เด็ดก๋วยเตี๋ยวเรืออยุธยา
ใช่เด็ดจริง
เดี๋ยวเราให้เจ้าของร้านเขามาฝากร้านกันดีกว่าคุณพี่ครับสวัสดีครับผม
สวัสดีครับสวัสดีครับสวัสดีครับ
เคยสั่งมาทานนานแล้วครับผมวันนี้มีโอกาสก็เลยได้มาทานที่ร้านอร่อยครับพี่สุดยอดเลยฮะที่เด็ดก๋วยเตี๋ยวเรืออันนี้ครับคือเปิดมานานยังนะฮะเนี่ย
อ๋อ เปิดมาจะครบสองปีละ
อ่าแต่ว่ามาแรงมากนะครับในโซเชียลก็พูดถึงกันเยอะ
ตอนแรกเราเปิดอะไม่คิดว่าคนมันจะเยอะขนาดนี้เพราะเราไม่ได้เคยทำอาหารมาก่อนไง
อ๋อครับผมแล้วอย่างนี้ครับคือถ้าใครอยากตามมาชิมนะครับผมจะเปิดร้านกี่โมงบ้างครับเปิดปิดวันไหน
ร้านเปิดเก้าโมงถึงสี่โมงเย็นไม่มีวันหยุด
ไม่วันหยุดคือเปิดทุกวันเลยนะครับผมก็ตำแหน่งก็คืออยู่ตรงแถวไหนนะฮะ
ย่านเจริญนครเลยซอยเจริญนครยี่สิบสามมาหนึ่งร้อยเมตรอยู่ซ้ายมือที่จอดรถจอดในวัดได้ครับวัดเสวต
อ๋อเข้าไปจอดที่วัดได้
ใช่
ผมเฮงๆครับพี่ขอบคุณนะครับผมอร่อยมากครับ
ได้ได้ขอบคุณครับขอบคุณครับ
จบกันไปแล้วครับร้านแรกเดี๋ยววันนี้ไม่ต้องห่วงครับขึ้นชื่อว่าก๋วยเตี๋ยวเรือไกด์ไม่ได้มีร้านเดียวแน่นอนนะครับก็เดี๋ยวมีอีกสองร้านเดี๋ยวไปดูกันนะครับว่าจะมีร้านอะไรบ้างไปกันเลย
นี่เราอยู่กันที่ไหนคะ
ย่านพุทธมณฑลสายสองครับร้านนี้มีชื่อว่า
เจ๊เจียม
ก๋วยเตี๋ยวเรืออยุธยาครับเป็นไงเรารับส่งกันอย่างดี
เหรอ ดูปลอมมากเลย
นี่ไม่ได้เตรียมด้วยนะเนี่ยถามปุ๊บตอบปั๊บถามปั๊บตอบปุ๊บ
แหม
เรามาร้านนี้ได้ยังไงครับพี่จอย
โอ้ยฉันเป็นทาสการตลาดอยู่แล้ว Facebook ยิงอะไรมาเราต้องไปลอง
ก็คือพอเราไปเห็นในใน Facebook พี่จอยส่งมาก่อนผมว่าเฮ้ยหน้าตาดีว่ะอะไรเงี้ยแล้วแบบ
ใช่หน้าตาดูดีมาก
แล้วก็ คือบางทีอ่ะเวลาเราดูในรีวิวใช่ป่ะถ้าเราจะดูจริงๆอ่ะเราต้องดูคอมเมนต์ด้วย
ใช่ก็นี่แหละเราก็ดูจากคอมเมนต์ด้วยแหละ
อ่า เห็นว่ามีคอมเมนต์ส่วนหนึ่งการันตีกันมานะครับเราก็เลยมาลองกันนะครับได้ข่าวว่าที่นี่นะครับเป็นร้านก๋วยเตี๋ยวเรือหมูอย่างเดียวนะครับไม่มีเนื้อนะฮะสายเนื้อเนี่ยเรียกว่าข้ามได้เลยนะครับแต่ว่าจะมาลองชิมก็ได้นะแต่ว่าไม่มีเนื้อนะแต่สิ่งที่มีมากกว่าเนื้อครับคืออันนี้ฮะ
อืม
ไอติมไผ่ทองเว้ย
คือร้านนี้ไม่มีขนมถ้วยแต่มีไอติมมาทดแทน
เออก๋วยเตี๋ยวเรือกับกะทิก็ดูไปกันได้นะอ่ะเดี๋ยวเราลองสั่งมากินดูดีกว่านะครับว่าที่นี่จะเจ้มจนแค่ไหน
อันนี้เป็นเล็กหมูรวมค่ะ
เล็กหมูรวมชามใหญ่
ค่ะมีขาวหมูรวมชามเล็ก
หมู
โอ้
อากากหมูมาครับตามสเต็ปกากหมูดูจากขนาดชามนะครับนี่ก็ต่างกันเยอะพอสมควรนะได้ข่าวว่าชามเล็กเนี่ยที่นี่ยี่สิบบาท
ค่ะแล้วก็ผักสด
โอ้ราคาดีมากเลย
อืมก็ดูเยอะอยู่นะดูเยอะอยู่นะ
ปริมาณเยอะนะคะ
ดูเยอะอยู่นะครับผมแล้วก็ส่วนชามใหญ่กี่บาทนะจ๊ะ
ชามใหญ่สามห้าค่ะ
ชามใหญ่สามสิบห้าก็โอเคนะเออดูจากน้ำครับนี่ดูจากน้ำก็มีความเป็นน้ำอ่าอย่างอย่างที่เราคุยกันนะคือแบบบางร้านมันก็จะแบบมีความเป็นน้ำเยอะ
อ๋อ ไม่ขลุกขลิกแล้วนะเป็นน้ำเลย อืม
บางร้านก็จะแบบเข้มข้นหน่อยอะไรเงี้ยรูปแบบของน้ำครับก็จะมีความเป็นน้ำเยอะนะครับก็จะเรียกว่าใสไหมก็ไม่ถึงกับคำว่าใสเนาะแต่ซุปร้อนมาก
อืม แต่ร้านนี้ต้องปรุงเพิ่ม
อ่าปรุงเพิ่มแสดงว่าเผ็ดได้อีกนะครับไหนชิมสิ ซุปซุปร้อนอ่ะ อืมโอ้คือเป็นแบบก๋วยเตี๋ยวเรือแบบใครๆก็กินได้อะ
อืม
แต่ว่าไม่จางนะคือเห็นแบบน้ำน้ำเยอะๆนี่คือเข้มข้นอยู่นะเข้มข้นอยู่นะเหมือน
คนเลือดอยู่นะอืม
เลือดเนาะเออข้นเลือดอยู่
อืม
อืมใช้ได้
น้ำซุปร้อนจริงๆควันยังขึ้นอยู่ตลอด
ดี กระเทียมเจียวหอมเนาะ
อืม
อร่อยอันนี้อร่อยอ่ะถ้าชอบทานเผ็ดต้องปรุงเพิ่มต้องเลย
เป็นก๋วยเตี๋ยวเรือที่ไม่ได้ดุดัน
อืม
ในวันที่ต้องการน้ำก๋วยเตี๋ยวเรือปลอบประโลมใจรสชาติแบบว่า
อ่าแบบเช้าเช้ามาหิวๆอะไรเงี้ยอย่างร้านเมื่อสักครู่ถ้าเป็นมื้อแรกเนี่ยมีสิทธิ์แสบท้องเลยนะ
ปลอดภัยเออ อ่าใช่ แต่ก็คนละอารมณ์กันเนี่ยจริง
อืมร้านนี้ถ้าเป็นภาษาพี่ๆเสือร้องไห้จะชอบใช้คำว่าร้านนี้จะดูเชงกว่ากินลื่นๆตัวเส้นเส้นเล็กอร่อยครับนุ่มๆไม่เหนียว
ๆที่นี่เขาเส้นเล็กเขาเส้นเล็กจริงๆนะนึกออกไหมว่าเส้นเล็กเขาเส้นเล็กอะเห็นปะอีกนิดนึงจะเส้นหมี่แล้วนะ
ดูร้อนอยู่
<laughs> ดูควันยังร้อนอยู่จริงๆ
องค์ประกอบรวมในเรื่องของหมูลูกชิ้นอยู่ในเกณฑ์ที่ดีนะขอลองตับหน่อย อืมตับอยู่ในเกณฑ์ที่ดีจริงๆเรียกว่าแบบมีความสุกแบบกำลังดีไม่สุกไปพี่รักพริกที่นี่จะมีความเป็นเหมือนเป็นพริกพริกป่นธรรมดา
แล้วจะใส่หมดนั่นจริงๆหรอแล้วแสบท้องนะ
เฮ้ย
ทำไมต้องอวดกันด้วยนะ
ช้อนเดียวเอง
อืม
ดีเนาะที่นี่ก็ดีคือถ้าถ้าเป็นร้านที่อยู่ใกล้บ้านคุณเนี่ยเพราะว่าผมแบบมากินได้ทุกวันเลยอะต่อไปกากหมู
เป็นอย่างไรบ้าง
อร่อยค่ะเป็นกากหมูที่มีการปรุงรสเล็กน้อยคล้ายๆกับร้านก่อนหน้ากินกับก๋วยเตี๋ยวก็อร่อยเลยนะฮะกินเปล่าๆก็ได้นะแต่ว่าด้วยความที่มันชิ้นมันเล็กๆอ่ะผมว่ากินกับก๋วยเตี๋ยวกำลังดี editor ครับพี่ insert ไม่สวยก็ขอโทษนะฮะ ฝากใช้ insert ของน้องๆท่านอื่นนะครับสรุปน้องเอาตรงนี้ไป on ด้วยก็ได้นะพี่ไม่ติด
นี่
หืม ตับเบลอเลย อืม ที่นี่ตับอร่อยจริงๆ
ชอบในความที่น้ำซุปยังร้อนเพราะปกติก๋วยเตี๋ยวเรือจะน้ำจะไม่ร้อนได้ขนาดนี้คือเหมือนแบบด้วยความที่พอเขาผสมเลือดแล้วปุ๊บอะ
อืม บางที่เขาแบบ อ่าความเย็นของเลือดอะไรเงี้ยบางทีมันทำให้น้ำซุปมันลดความร้อนลงไป
อ่าอะไรอย่างเงี้ย
อะไรอย่างเงี้ยครับผมแต่ว่าที่นี่
แต่ร้านนี้ยังร้อนอยู่
อันนี้เขาใช้เตาแก๊สหรือกระทะอเวจีอะไรหรือเปล่าทำไมมันร้อนขนาดนี้ บอกเลยให้อยู่ข้างบ้านทุกวันแน่นอนชามละยี่สิบอ่ะมันกินง่ายเลย
แล้วถ้าพูดถึงว่าถ้าเชียร์เชียร์ชามใหญ่ไปเลยไหม
ด้วยความที่ว่าตะกี้เราเรากินมาแล้วประมาณหนึ่งพอเรากินหนึ่งชามเนี่ยรู้สึกว่าแบบมันแน่นว่ะแต่นี่สำหรับคนทานชามเล็กเป็นไงหมดแล้วนี่หมดแล้วนะฮะคนนี้
เนี่ย
ส่วนผมยังแบบยังเหลือเส้นอยู่เท่านี้
แล้วดูควันยังมีอยู่เลย ถ้าพูดถึงก็เชียร์เชียร์ชามใหญ่เลยสำหรับร้านนี้
ชามใหญ่แล้วกันครับมาถึงปุ๊บชามเดียวจบอยู่เลยแล้วก็
ใช่หรือถ้าอยากจะเติมอ่ะได้ชามเล็กอีกสักชามอย่างเงี้ยกำลังดีสำหรับคนที่ได้กินเป็นมื้อแรกอย่างนี้
แต่ปกติเธอก็กินประมาณนี้อยู่แล้วนะ
อย่าไปบอกเขา ต่อหน้ากล้องเราต้องดูแบบกินน้อยๆเป็นผู้หญิงตาเล็ก
แต่อย่างหนึ่งที่แบบค่อนข้างดึงดูดความสนใจผมนะคือไอ้ตู้ไอติมข้างๆนี่จริงๆนะเราไอติมมาสักถ้วยไหม
เห็นบอกว่าอิ่มก๋วยเตี๋ยวแล้ว
แบ่งกัน เรามาแบ่งกันไหมล้างปากกันเธอเลือกมา
ให้แบ่งคนคนละถ้วย
คนละถ้วยเลย อยากกินเองก็ไม่บอก
หมดการความเป็นผู้หญิงตาเล็ก โอ้
นายดูไอติมของฉันสิไอศครีมไผ่ทองเลยนะคือปกติเวลาเรากินไอศครีมไผ่ทองอ่ะคือต้องวิ่งไล่รถเข็นใช่ไหมแต่ว่าที่นี่เขามีตู้ให้เลยนะครับและไม่ได้มีแค่รสชาติกะทิอย่างเดียวนะครับจะมีช็อกโกแลตชิพสตรอเบอรี่อะไรอย่างนี้ก็มาลองเลือกดูกันได้นะครับ เดี๋ยวเรียกเจ๊เจียมเจ้าของร้านมาไหม
ได้
ฝากก๋วยเตี๋ยวเรือเจ๊เจียมด้วยนะคะ ตอนนี้มี หก สาขาค่ะ อันนี้เป็นสาขาต้นตำรับเลยที่แรก
สาขาต้นตำรับที่นี่ใช่ไหมครับผม
ใช่ สายสอง แล้วก็มีสายสาม สายสี่ ราชพฤกษ์ แล้วก็กาญจนา แล้วก็ประชาอุทิศ สี่สิบสามทับหนึ่ง ตรงข้ามมบางมดนะคะ
อ๋อครับผมแต่ว่าถ้าเกิดอยากจะมาเจอเจ๊เจียมที่เจ้าสาขาแรกนี่ต้องมายังไงนะฮะตรงไหนนะครับ
ก็มาพุทธมณฑลสายสองเลยค่ะ แล้วเลี้ยวเข้าซอยเจ็ดมา เข้าซอยมาร้านอยู่ซ้ายมือนิดเดียว
ครับผมนะครับเปิดทุกวันไหมจ๊ะ
เปิดทุกวันค่ะ
ปิดกี่โมง
แปดโมงค่ะ ถึงสี่โมงเย็นค่ะ
แปดโมงสี่โมงเย็นนะเรามีที่จอดด้วยนะมีที่จอดอยู่นะครับ
มีที่จอดทุกสาขาค่ะ
อืมขอบคุณมากครับ
ค่ะ ขอบคุณค่ะ
ไปเดี๋ยวมาอีกนะฮะ
ขอบคุณค่ะ
ร้านนี้ก็อร่อยแต่ว่าไม่ไม่ดุดันเท่าร้านแรกแต่ร้านนี้เชงกว่ากินลื่นกว่าเหมาะกับทุกคนในครอบครัวอ่าซึ่งก๋วยเตี๋ยวเรือในสไตล์ต่อไปที่เราจะไปกินกันก็เรียกว่าเป็นอีกแบบหนึ่งเป็น another level ที่เขาพยายามแบบเฮ้ยพูดไปก็
ไปดูดีกว่า รอไปดูดีกว่า
ร้านที่สามครับมีชื่อว่าร้าน
เตี๋ยวคอปเปอร์
ซึ่งร้านนี้นะครับผมก็ถามว่าจะเพิ่งเคยมาทานไหมก็เรียกว่ามาครั้งแรกแต่ผมเคยกินก๋วยเตี๋ยวคอปเปอร์มาแล้วหนึ่งครั้ง
อันนี้เขาเป็นครั้งแรกจริงๆ
อ่าเพราะว่าก๋วยเตี๋ยวคอปเปอร์เนี่ยมันก็คือมาจากร้านบุฟเฟ่ที่ชื่อว่าคอปเปอร์
อืม
ถ้าใครเป็นสายบุฟเฟ่นะครับจะต้องรู้จักร้านนี้แน่นอนนะครับเพราะว่าแบบเห็นเขาบอกว่าจองคิวกันนานมากซึ่งพี่จอยไม่เคยมาทานเนาะเดี๋ยววันนี้ได้ลอง
รอเลย
ก่อนจะไปถึงก๋วยเตี๋ยวพอยขอยืมสไปซ์บ๊วยแกหน่อยอันนี้คือสไปซ์บ๊วยนะครับซึ่งน้องพอยบอกว่าตัวน้ำแข็งเป็นบ๊วยแช่แข็งมาใช่ป่ะเฉียบไหมฮะเฉียบใช่ไหม
ใช่ ใช่ เฉียบอันนี้เฉียบมากนี่ดูดูนะฟองอ่า
เฉียบไหม น่าสนใจมากครับแล้วก๋วยเตี๋ยวมาแล้วครับก๋วยเตี๋ยวชามนี้นะครับมาแบบดิบๆเลยฮะ นี่ซึ่งถามว่าทำยังไงผมไม่รู้เลยนะครับว่าถ้ากินดิบๆหรือเปล่าเรียนเชิญพี่เกษมได้ไหมครับผมัอ่าอันนี้
คร บ สวัสดีครับนะครับ
สวัสดีครับผมสวัสดีครับ
จริงๆตัวนี้เป็นเนื้อ เอ ห้า นะครับก่อนที่มาทางด้านนี้เราผ่านกรรมวิธีคือผ่านน้ำสักนิดนึงก่อนเพื่อให้ความเย็นมันออกแต่ว่าความมันความชุ่มฉ่ำอย่างเหมือนเดิมและเราถึงจะมาทำตัวของน้ำตกตัวนี้ราดเพื่อให้ตัวของเนื้อเนี่ยประมาณมีเดียมแรหรือมีเดียมมันจะได้ความอร่อยเขาเรียกความเปรี้ยวจัดจ้านของน้ำซุปก๋วยเตี๋ยวเรือเราทานกับเนื้อความมันของ เอ ห้า จะลงตัวพอดี
ก่อนที่จะแนะนำเมนูก๋วยเตี๋ยวแนะนำชื่อพี่อีกทีได้ไหมครับ
อ๋อสวัสดีครับผมเกษมนะครับแน่นอนหลายท่านก็เห็นจาก Copper Buffet นะครับเป็น
อ่า
จีเอ็ม Copper Buffet เป็นผู้ที่สร้าง Copper Buffet เป็นบุฟเฟ่นานาชาติอันดับหนึ่งของเมืองไทยหลายปีซ้อน
อ่าครับผม
นะครับที่มาเปิดก๋วยเตี๋ยวเรือเนี่ยเนื่องจากหกปีที่ผ่านมาปีละหนึ่งล้านชามหกปีหกล้านกว่าชามที่ลูกค้าชื่นชอบก๋วยเตี๋ยวเรือเราคิดว่าอยากจะเปิดร้านก๋วยเตี๋ยวเรือที่ใช้คำว่าพรีเมียมยกระดับก๋วยเตี๋ยวเรือของเมืองไทย
อืม
ครับมันจะได้ทำอะไรให้ไปให้สุดเลย
ครับผมเป็นร้านเลยว่ะแล้วโทษนะครับอันนี้ก็คือเป็นเมนูพิเศษที่ไม่มีในบุฟเฟ่
ไม่มีครับเพราะว่าจะเป็นเนื้อ เอ ห้า เนื้อญี่ปุ่น เอ ห้า
ซึ่งเมนูนี้ก็คือก๋วยเตี๋ยวเนื้อ เอ ห้า
ใช่ครับใช่ครับเพราะว่าจริงๆแล้วก๋วยเตี๋ยวเรือข้างบนเนี่ยเรามีแค่เมนูเดียวแต่ของเตี๋ยวคอปเปอร์เราเนี่ยมีเมนูเนื้อถึงสิบสี่เมนูเมนูหมูถึงสิบสองเมนูเพื่อลูกค้าได้เลือกชิ้นส่วนที่ลูกค้าชื่นชอบ
ส่วนเมนูนี้นั้นเป็นเป็นน้ำแล้วต้องเทเองนี่ป่ะฮะ
อ่าเดี๋ยวพี่เทให้เลยนะครับเพราะว่าจะมีเทคนิคในการเทนะครับขออนุญาตนะครับเพราะตัวนี้เราก็จะเทเนื่องจากมุมด้านข้างนะครับเพราะกานี้เป็นกาชาญี่ปุ่นตัวนี้น้ำซุปจะจัดจ้านใช่ครับ
เชิญดีกว่าครับ โอ้ โหย เฮ้ย
ใช่
กลิ่นเผ็ดออกมาเลยอะ
ตัวนี้เราก็คลุกเคล้าลองชิมมันจะเข้ากับเนื้อพอดีเลยในช่วงเวลานี้
อ่ะเชิญค่ะพี่รักก่อนเลย
แล้วก็ต่อไปก็จะเป็นอันนี้จะเป็นแห้ง
อ๋อ
จะเป็นหมู เอส พี แอล แห้งนะครับตัวนี้ตัวก๋วยเตี๋ยวแห้งเนี่ยเราจะปรุงน้ำพิเศษของก๋วยเตี๋ยวเรือนะครับให้เป็นก๋วยเตี๋ยวแห้งมีรสซีอิ๊วนิดนึงนึกถึงวัยเด็กๆสมัยก่อนที่เราทานก๋วยเตี๋ยวแห้งที่อร่อยอร่อยนะครับผสมกับตัวของหมู เอส พี แอล เป็นอย่างดีนะครับมีกากหมูกระเทียมเจียวตัวนี้คือปรุงมาเรียบร้อยแล้ว
ดูสิเนื้อยังอมชมพูอยู่เลยไม่แบบไม่ได้สุกเกินไปไม่ให้เสียความ
ถ้าเป็น
เป็นวากิว เอ ห้านี่
ถ้าเป็นดิฉันกินเนี่ยฉันอาจจะกัดเนื้อขึ้นไปเลยก็ได้
แม่อะแบ่งกันค่ะ
อ่าขอชิมน้ำชิมน้ำหน่อย โอ้เฮ้ย ที่นี่ไม่เหมือนที่อื่นเลย
ยังไงครับ
คือเวลาทานก๋วยเตี๋ยวแบบนี้เราจะตัดสินจากการปรุงใช่ไหมว่าแต่ละปรุงอะรสมือเป็นอย่างไรบ้างซึ่งที่นี่เรียกว่าไม่ไม่ไม่เหมือนใครเลยเอามาอีกเลนหนึ่ง
อืม
ถ้าที่อื่นจะเผ็ดนำอันนี้จะแบบจะมีความเปรี้ยวที่โดดเด่น
ชิมค่ะ
อ่ะเหรออ่ะได้ครับ
ก็ป้อนต่อหน้ากล้องบ้าง
เดี๋ยวสิ
<laughs>
อ่ะ
เป็นยังไงนุ่ม หอม ชุ่มฉ่ำ
แต่มันแบบเป็นเป็นตัวพรีเมียมอะนะก็คือ
อ่า
มันจะเลยแบบมันเลยอร่อยแบบระเบิดในปากแบบ
ใช่
นุ่มนวลแต่ว่าเฮ้ยซุปอร่อยก็ชอบซุปแฮะ
แน่ๆเลย น่าจะได้ความหอมจากตัววากิวด้วยไหม
อืม
เราต้องสั่งเมนูนี้เราถึงจะได้กลิ่นน้ำซุปนี้นะ
อืมอืม
ได้ความหอมจากวากิวนะ
อืม
ลองบ้างสิ
ผมว่ามันกลมกล่อมดีนะเออ
อืม
คือว่า
อืม
พยายามคิดคำอยู่เพราะว่าจะบอกว่าเด่นเปรี้ยวก็ไม่ถูกละผมว่าใช้คำว่า full flavor ดีกว่ามันมีทุกรสชาติแล้วก็เข้มข้นด้วยเนอะมันมันจะแบบไม่เผ็ดไปมันจะไม่เปรี้ยวไปมันจะแบบกลมกล่อมและไม่จืดคำว่ากลมกล่อมบางทีบางคนจะคิดว่าเฮ้ยมันจืดหรือเปล่าครับพี่ไม่ได้จืดแต่ว่ามันแบบมันมันมีทุกรสชาติจริงๆเนาะ
อืม
อร่อยแฮะสรุปแย่งกินใหญ่เลย อืมซึ่งเขาก็ไม่ได้มีแค่เนื้อนะครับที่นี่เห็นบอกว่าพี่เกษมบอกมีเนื้อหลายตัวใช่ไหมแต่ว่าจริงๆแล้วอ่ะก็มีหมูด้วยนะครับซึ่งวันนี้ผมก็สั่งสั่งหมูมาด้วยเป็นก๋วยเตี๋ยวแห้งหมูอย่างนี้ซึ่งอ่าก๋วยเตี๋ยวแห้งที่นี่เป็นก๋วยเตี๋ยวแห้งแบบมีซีอิ๊วดำอย่างนี้ โอ้
โอ้
อุ้ย ชิมไหม
ดูดีทีเดียว
<laughs> ดูเหนียวหนึบนะครับแล้วก็มีการปรุงมาเยอะแล้วนะครับไม่ใช่เรียกว่าการปรุงเรียกว่าใส่วัตถุดิบมามีทั้งถั่วมีทั้งกากหมูมา
นะเข้มข้นพร้อม
อืม อยากได้ชิมนะฮะ ปรุงมาแล้วครับมีรสชาติอยู่ประมาณหนึ่งผมใช้คำว่ากลมกล่อมคล้ายๆกับน้ำซุปแต่ว่าอ่าเรื่องของความเผ็ดยังไม่มีความเผ็ดแบบที่เรียกว่าเผ็ดอ่ะเออยังไม่เผ็ดเนาะ
อืมอ่ะแต่อันนี้บอกว่าเผ็ดระดับสองแล้วนะ
อ๋อเหรอนี่เผ็ดระดับสองเหรอ
มีเผ็ดระดับหนึ่งกับเผ็ดระดับสองอันนี้คือระดับสองแล้วแปลว่าเรายังเติมความเผ็ดเพิ่มได้อีกด้วยตัวเอง
อ๋อเหรอคะแล้วแล้วมันมันมันเผ็ดสุดที่เท่าไหร่อ่ะ
มีแค่หนึ่งกับสองเลยค่ะ
อ๋อหนึ่งกับสองนะครับถ้าใครที่แบบเป็นคนชอบทานเผ็ดนะครับสองสบายมาก อืมหมูอร่อยนี่ หมูแผ่นเบ้อเร่อเลยนะครับแล้วก็ลวกมาได้กำลังดี
อ๋อไม่แห้งเกินไปใช่ไหมคะ
ไม่แห้งไปไม่แห้งไปด้วยที่ว่าสัดส่วนชิ้นที่เขาเลือกมาคัดสรรมาอ่ะผมว่าดีเพราะว่ามัน
เขาใช้หมูจาก เอส พี แอล ด้วยใช่ไหม
อ๋ออ๋อหมูเอสเพียวใช่ไหมเขาเขียนไว้อยู่บนเมนูคือมันก็จะมีมันแทรกอยู่ด้วยมันก็เลยกินง่าย
อืม
แต่ข้อดีของที่นี่ก็คือเขาอยู่ที่นี่เขาเรียกตึกอะไรนะที่นี่เขามีอ๋อตึกเซนเออตึกเซน
เซนส์
จะเป็นน้ำตกแยกมาเลยนะครับ
ขอบคุณครับผม
ได้เลยครับ
นี่ขอน้ำซุปแยกมาได้ด้วยนะฮะ
น้ำซุปร้อนๆเลยดูสิ
เป็นแม้ว่าเวลากินก๋วยเตี๋ยวต้องต้องสั่งน้ำซุปเพิ่มอ่ะ
เธอชอบสั่งแห้งแล้วเธอก็ขอน้ำซุปไม่ว่าจะก๋วยเตี๋ยวอะไรก็ตาม
คือหลายคนอาจจะสงสัยว่ากินก๋วยเตี๋ยวแห้งแล้วสั่งน้ำซุปทำไมขอความกรุณาจริงนะครับมันไม่เหมือนกันจริงๆนะฮะซึ่งทางผมอ่ะก็จะชอบทานแบบนี้มากกว่านะครับเป็นก๋วยเตี๋ยวแล้วก็มีน้ำซุปแยก อืมน้องพลอยของเราบอกมาแล้วนะครับน้ำซุปขอได้นะครับน้ำซุปขอได้ จะให้มาแบบถ้วยเบลเลอร์เลยอะ
จากใครมาถึงนี่แล้วอยากให้ลองตัววากิว เอ ห้า จริงนะ อยากให้มาสั่งเมนูนี้มีโอกาสเอื้ออำนวยอ๋อ
โอกาสพิเศษอะไรอย่างเงี้ยเออมาลองดู
อยากให้ลองชิม
ดีดีดีแบบดีเลย
อืม
เหมือนแบบย้อนวันที่เสือร้องไห้มาถ่ายที่คอปเปอร์แล้วผมก็ไปนั่งโซยก๋วยเตี๋ยวเรืออยู่
<laughs>
คือเพราะวันนั้นตอนที่เรามาถ่ายคอปเปอร์กันนะเขาก็แบบก๋วยเตี๋ยวเรืออร่อยว่ะก๋วยเตี๋ยวอร่อยว่ะก๋วยเตี๋ยวอร่อยว่ะแต่มันแบบพอเรามาถ่ายกับเสือร้องไห้มันแบบมันต้องกินอย่างอื่นด้วยอ่ะเออแบบ
ต้องมีความหลากหลาย
ใช่เรากินก๋วยเตี๋ยวเรือเบิ้ลมากไม่ได้ ผมว่าหมดปัญหานะสำหรับแฟนๆคอปเปอร์ที่แบบอยากมากินแค่ก๋วยเตี๋ยวแต่ไม่อยากจะต่อคิวไม่อยากจะจองคิวให้เสียเวลานะฮะแล้วก็ได้ความพรีเมียมเพิ่มขึ้นเยอะด้วยนะฮะจริงๆเนื้อตั้งสิบสี่แบบยังไงผมว่าเอาจริงอ่ะผมกับพี่จอยกินไม่หมดหรอกถ้าเกิดมันมีโอกาสอ่ะผมจะพาพวกพี่ๆเสือมากินแล้วกันหรือพาพี่กวงหรือพาอะไรเงี้ยมาช่วยกันพี่กวงก็ไม่พอต้องพี่เสือ
อืม
นี่ครับมาแล้วครับตัวนี้ความพิเศษตัวนี้ชื่อในเมนูคือเต๋าทองคำตัวนี้ก็คือตัวกากหมูเจียวสูตรพิเศษของทางเตี๋ยวคอปเปอร์นะครับเราจะเจียวแบบไม่ให้กรอบมากนะครับยังมีความนุ่มแต่เวลาไปใส่ในน้ำซุปอ่ะอยากให้นัดลองนะครับลองใส่ในน้ำซุปดูมันจะมีความพิเศษที่แบบลงตัวมากๆเราอยากให้ลองดูครับ
ปกติเราจะเจอแต่ชิ้นเล็กๆเล็กๆที่นี่คือชิ้นใหญ่สะใจนะเหมือนขนมอบกรอบตามถุงๆอย่างนี้เลย
เพราะเราเจียวกันทุกวันเลยครับ
อืม
เริ่มจากอันนี้นะฮะขอเลือกชิ้นเลยนี่ชิมชิมนะ อืมนุ่มอืมหอมได้คำ
<laughs> ก็ข้างในยังฉ่ำอยู่ไหมคะ
ข้างในฉ่ำอยู่แล้วก็ไม่มีความหืน
อ๋อ
คือบางที่จะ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 มีกลิ่นนิดนึงซึ่งแบบก็เข้าใจได้แต่ว่าที่นี่จะไม่ค่อยมีกลิ่นนั้น
เราต้องจุ่มลงไปแล้วใช้ช้อนตักขึ้นมาเลยค่ะ
มา โอ้เหมาะมากกับก๋วยเตี๋ยวน้ำกินกับก๋วยเตี๋ยวน้ำอร่อยคือจริงๆกินกับก๋วยเตี๋ยวแห้งเนี่ยก็ก็ก็อร่อยนะมันก็จะอร่อยแบบหนึ่งแต่ว่า
ชิ้นใหญ่สะใจมาก งำ อืมอืม
ตาโตเลย
ใครมาก็ต้องสั่งแล้วล่ะเหมือนขนมแล้วอ่ะ
ใช่มันเหมือนเป็น snack อันหนึ่งแบบเพราะเพราะผมกินคำแรกไปปุ๊บแล้วแบบเฮ้ยมันเพลินเว้ย
ก็ปกติเราจะเจอแต่แบบแข็งเหนียวกรอบแต่อันนี้คือฟู
ฟูนุ่ม
ฟูเบานุ่ม
เออแปลกอ่ะมันกินได้แม้กระทั่งกับก๋วยเตี๋ยวหรือกินเปล่าๆก็ได้ฉะนั้นผมเลยว่าเอออันนี้ก็โอเคนะสมัยก่อนอ่ะใครจะกินแบบไหนแล้วแต่เลยแล้วแต่ชอบกินกับก๋วยเตี๋ยวน้ำก็อร่อย
กำลังช็อกกับความฟูอยู่ เราก็ไม่ได้สนใจอะไรแล้วที่เราไออะไรเมื่อเช้านี้ตอนนี้ I love you อย่างเดียวแล้ว
งั้นเกิดว่า
อร่อยจัง
สองร้านแรกพี่จอยจะไม่กินกากหมูนะครับเพราะว่ารู้สึกว่าเออช่วงนี้คันคอ
อืม
ไออยู่อะไรเงี้ยก็แบบเอออยากจะพักสรุปว่าพอนางพี่เกษมขายเยอะปุ๊บพอลองชิมปุ๊บ
อืม
ลอย <laughs> เมื่อเราทานก๋วยเตี๋ยวเรือนะครับก็ต้องมาพร้อมกับขนมถ้วยฮะ
มาแล้วครับชามนี้บอกได้เลยว่าพิเศษอย่างแน่นอนเพราะจานนี้เป็นเปิดตัวครั้งแรกของโลกที่แรกของโลกเลยก็คือขนมถ้วยทรัฟเฟิลเพราะว่าที่มาเราก็คือคอปเปอร์บุฟเฟ่เราเนี่ยนะครับหนึ่งปีเราเสิร์ฟซุปเห็ดทรัฟเฟิลมากกว่าสองล้านถ้วยต่อปี
เออใช่ที่นี่เขาเด่นเรื่องก๋วยเตี๋ยวเรืออีกอย่างคือซุปทัฟเฟิลใช่ครับ
ซุปทัฟเฟิลใช่ครับเราก็เลยรังสรรค์เมนูตัวนี้มีความเป็นไทยแต่ก็ยังมีความเป็นอิตาเลียนนะครับได้กลิ่นทัฟเฟิลได้รสชาติทัฟเฟิลตัวนี้บอกได้ว่าเรายังจำกัดในการเสิร์ฟคือที่หนึ่งท่านน่ะเราให้ลูกค้าได้ทานเพียงแค่สี่ถ้วยเท่านั้นสูงสุดมีจำนวนจำกัด
อ๋อครับจำกัดต่อโต๊ะด้วยอืม
ใช่ใช่แล้ววิธีการทานมีสองแบบแบบหนึ่งก็คือทานครึ่งเดียวแต่จริงๆให้อร่อยอ่ะต้องทานเต็มเพราะอะไรรสชาติมันจะมีอยู่ข้างในหนึ่ง สอง สาม สี่มันจะได้ความหอมของใบเตยหอมกะทิสุดท้ายของทัฟเฟิล
อืม
อันนี้อยากให้ลอง
ได้ครับขอบคุณครับผม
ยินดีครับผมยินดีครับ
ตอนแรกสงสัยว่าแบบเอ้ยขนมหวานกับทรัฟเฟิลมันจะไปกันได้หรือเปล่า
โอ้ยต้องได้ต้องได้
อืมแต่จำกัดการขายขนาดเนี้ยยิ่งกว่าไปกันได้แล้วล่ะจริง
เขาบอกว่าให้กินทั้งหมดเลยนะครับเพราะว่าจะได้รับรสชาติของใบเตยกะทิทัฟเฟิลอะไรเงี้ยทั้งหมดเลยนะหนึ่งคำหนึ่งช้อนครับอย่างนี้
โอ้ โอ้แตกแล้วแตกแล้ว อืม อืม
โอ้ยมันเข้ากันมากเลย
กลิ่นของใบเตยกลิ่นของกะทิกลิ่นของทัฟเฟิลมันแย่งกันปุ้งปังปุ้งปังปุ้งปังอยู่ในปากอ่ะ
ใช่ใช่ใช่คือในวินาทีแรกอ่ะมันจะได้กลิ่นของทัฟเฟิลเข้ามาก่อนเสร็จแล้วก็พอทานเข้าไปเนี่ยพอเรื่องของใบเตยกะทิเนี่ยจะเริ่มตามมาแล้วแบบทั้งสามอย่างมีบทบาทของตัวเองและเข้ากันมาก
อืม อืม
ผมก็ไม่รู้อธิบายยังไงแต่มันมันเข้ากันมาก
ขอบคุณค่ะ
ค่ะค่ะ
ตัวนี้มาแล้วครับมุกหอมอันดามัน
โอ
นี่
้
ตัวนี้นะครับมาจากขนมโคที่เป็นเมนูขนมไทยนะครับที่ขึ้นชื่อของ Copper Buffet นะครับหลังจากนั้นเนี่ยเรามารังสรรค์เมนูใหม่โดยนำเครื่องพิงชูของเกาหลีเนี่ยแบบเส้นสายไหมนะครับทำออกมาได้บอกได้เลยว่าต้องลองว่ามันมีความพิเศษอยู่ตรงไหนไม่ว่าจะเป็นตัวของบิงชูที่เป็นความนุ่มละมุนตัวของไส้ตัวของขนมโครวมถึงมะพร้าวนะครับลองลองทานดูความตั้งใจขนมอันนี้มันไม่ธรรมดาอย่างแน่นอนลองชิมดูครับผมเนี่ย
ครับขอบคุณครับ อืม
กลิ่นแบบกะทิอบควันเทียนเหรอ
เบานุ่ม หอมนวลหวานแบบไม่ไม่หวานแหลมหวานหอม
พี่เอต้องกรี๊ด
อันนี้ผมว่าหวานกำลังดีกะทิอมหอมอ่ะ
อืม
โอ้เบานุ่ม
อืม
อืมอืมมันเป็นขนมไทยประยุกต์อะที่ดีมากเลยอะ
อืม
ไม่ไม่เพราะว่าอย่างนี้
มันไม่ลงแล้วอ่ะ
เพราะว่าอย่างนี้ แล้วก็ยกไปตรงนี้ อ่ะ
ความในใจเขาดังขนาดนั้นเชียวเหรอ
<laughs> ผมว่าอย่างนี้ง่ายกว่า เอาไปเลย อร่อยอร่อยแต่ว่าให้ภรรยาดีกว่าเอาเธอกินหมดก็เรื่องของเธอเอา
บ้าเหรอหมดนะ เขาดูไม่เป็นผู้หญิงตาเล็กเลย
<laughs> จริงๆอันนี้มันแบบ
อร่อยไปหมดเลย
น่าจะทานได้ประมาณสี่คน
มีคนอะไรเหรอ
<laughs> ไม่ใช่จะประมาณที่เฉยว่าปริมาณมันค่อนข้างเยอะมากอะไรเงี้ยเนี่ยเห็นไหมเพราะว่าเขามีขนมโคมันสี่ลูกแต่ว่าสี่คนพอดี
เปล่าของเขาเนี่ยสี่ลูก
เออ พี่เกษมครับยังไงวันนี้ฝากร้านหน่อยนะครับพี่
ครับก็ขอบคุณมากเลยวันนี้ก็อยากฝากร้านเตี๋ยวคอปเปอร์ของเรานะครับเป็นเตี๋ยวเรือพรีเมียมยกระดับก๋วยเตี๋ยวเรือน้ำตกของบ้านเรานะครับเราเปิดทุกวันปิดวันจันทร์นะครับเปิดช่วงเวลา สิบเอ็ดโมงครึ่งถึง สองทุ่มครึ่งทุกๆวันเลยนะครับแต่เสาร์อาทิตย์เนี่ยแนะนำให้มาไวนิดนึงนะครับก็มาลองทานของอร่อยแบบยกระดับก๋วยเตี๋ยวเรือของเมืองไทยเรา
อ่ามีคำถามครับอันนี้ต้องต้องจองไหมครับ
อ๋อไม่ต้องจองเพียงแต่ว่าบางช่วงเวลาอาจจะมายืนรอข้างนอกแถวอาจจะยาวหน่อยแต่ถ้าเบาๆก็ช่วงบ่ายๆ
อ่าครับผม
นะครับช่วงบ่ายๆ
ขอบคุณมากครับพี่เกษมครับ
ครับผม ครับขอบคุณนะครับสวัสดีครับ
อืมครับผมผ่านไปแล้วครับกับก๋วยเตี๋ยวเรือทั้งสามร้านครับผมวันนี้ก็ผมว่ามีครบทุกแบบเนาะ
ใช่
อ่าร้านแรกเป็นไงคะ
เผ็ดจัดจ้านดุดัน
อืมร้านที่สอง
กลมกล่อมเชงเชงกินได้ทั้งครอบครัว
อืม อ่าร้านที่สาม
ก็มีความพรีเมียมขึ้นมาหน่อยเราอยากให้แบบทุกคนได้แบบได้ชิมหลากหลาย
อ่าได้ดูแล้วก็แบบมีครบทุกรสชาตินะแบบเฮ้ยฉันชอบแบบพรีเมียมเฮ้ยฉันชอบแบบธรรมดาอะไรอย่างเงี้ยอ่าเรียกว่าย่านฝั่งธนวันนี้ลองไปตามกันดูนะครับผมสำหรับย่านอื่นก็มาลองกันได้นะถ้ามีโอกาสผ่านไปผ่านมาแถวนี้เนาะ
หรือว่ามีร้านไหนแนะนำบอกกันมามั่งสิ
เออนะครับผมอาจจะเป็นคราวหน้าอาจจะเป็นย่านอื่นเนาะคือจริงๆเราก็ทำ research ไว้หลายร้านแต่วันนี้เราลองแบบเฮ้ยรวมกระจุกกันได้เป็นฝั่งธนพอดีซึ่งถ้าใครเคยทานร้านเหล่านี้ที่เรากินกันมาวันนี้ก็ลองพิมพ์คอมเมนต์กันมาดูนะเออเพื่อเป็นการการันตีว่าเฮ้ยอร่อยจริงเว้ยส่วนวันนี้พวกเราขอลาไปก่อนนะครับผมอย่าลืมกด
กดไลค์
กด
กดแชร์
กด
กด subscribe
Subscribe เออ <laughs> อะไรเราก็ส่งไปมีอะไรวะอ๋อ Subscribe คราวหน้าเจอกันใหม่นะครับผมบ๊ายบาย